ข้อที่ 1 3 บวก 2 ก็เท่ากับ 5
เก่งจังรู้ได้ไงยังไม่เห็นนับนิ้วเลย
หนูนับไปก่อนแล้วไง
<laughs> นับตอนไหน
นับตอนที่พ่อยังไม่ได้ถ่ายไง
ข้อต่อไปข้อที่สอง
เช่นข้อที่โอ้ทำไมสีมันเป็นนี้ ข้อที่ 2 4 บวก 5 ได้ 4 4 5 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ได้ 9 9เขียน
อ่านพ่อกลับมาตรวจนะ
เอ๊ะ 9เขียนยังไงอ่ะ
ฮะ เลขอะไรนะ
9
นี่ไงเลขเก้า
9เขียนอย่างนั้นเหรอ
แต่มันต้องมีหัวข้างล่างมันพ่อไม่ได้เขียน
แล้วทีนี้ก็ข้อที่ 4 แล้ว ข้อนี้2 บวก 2 ก็ได้ 2 นะ บวกอีก 2 นะ ก็ได้ 1 นี้ 1 อ่ะ 2 นี่ 3 นี่ 3 นี่นะ นี่ 3 นี่ 4 โอเค2 บวก 2 ก็เดี๋ยวขอนับใหม่ไม่มั่นใจ 1 2 3 4 ก็จะ 4 นะ 4 ก็จะ 4 นะคะ แล้วนี่ 5 บวก 5 ก็ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวนี่ชูนิ้วขึ้นมา 5 นิ้วนะ แล้วก็นับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ ได้ 10 นี่ 1ก็ต้องโอเขียนผิด ลบไม่ออก ก็ได้ นี่เลย 10 นะคะ นี่ค่ะ นี่แล้วนี่มา 5 ลบ 5 ง่ายๆค่ะ 5 ลบ 5 ก็ได้ 0 ค่ะ นี่ 5 ลบ 5 ก็ได้ 0 นะ ก็ได้0มันเหมือนไข่ต้มไปหน่อยนะคะ ต้องลบมันเหมือนไข่ต้ม0ค่ะ0 0ได้0 5ลบ5ได้0นี่5ลบ4โอเค ชูนิ้วขึ้นมา5นิ้ว แล้วก็1นับด้วยนะ1 2 3 4แล้วก็ลบไป4นิ้วเลยนะคะ ก็เหลือ1ค่ะ นี่แล้วนี่5ลบ3นะ นี่5ชูนิ้วขึ้นมา5นิ้วนะ แล้วก็ลบไปอีก3ก็เหลือ2ค่ะ นี่กลายเป็นเลขอะไรค่ะนี่1 2 3ครบเลย นี่1 2 3ครบเลย มาต่อที่ข้อต่อไปนะคะ อันนี้ดูเหมือนจะง่ายหน่อยนะคะ อันนี้ดูเหมือนจะเป็น5ลบ2นะคะ5ลบไปอีก2นะคะ ก็น่าจะเหลือ3นะคะ นี่5ลบ2ก็จะเหลือ3นะคะ เอ๊ะว่าแต่มันเหมือนเลขนี้กันเลยนะคะ อันนี้5ลบ1ได้เท่าไหร่คะนี่5ลบไปอีก1ก็เหลือ1นับไปนะ1 2 3 4 4นะเหลือ4ค่ะ นี่เหลือ4ค่ะเหลือ4นี่ค่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มา น่ากลัวไหม
เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วเหรอ
ดูสิ
ไหนมาตรวจสิ3บวก2เท่ากับ5อ้าวแล้วข้อนี้ไม่เห็นทำอ่ะ4บวก5เท่ากับเท่าไหร่
เอาลืม
1บวก4 1บวก4เท่ากับเดี๋ยวข้อนี้เลขอะไรเนี่ย
ข่าว
นะเดี๋ยวข้อนี้คิดใหม่นะคะ2บวก2
หนูลืมทำข้อสองอ่ะ
5 บวก 5
ลืมทำข้อสองอ่ะพ่อ
5บวก5ลบ5ถูก5ลบ4ถูก5ลบ3ถูก5ลบ2ถูก5ลบ1ถูก อ่ะเดี๋ยวหนูทำข้อนี้ แล้วก็คิดข้อที่3ใหม่ นี่ข้อ2
เอาพ่อจ๋าข้อที่สามผิดเหรอ
ข้อที่2ลืมตอบข้อที่3ลองให้พ่อให้หนูคิดดูใหม่
สี่ หนึ่งสองสาม สี่ จริงด้วย
แล้วหนูไปนับนิ้วยังไงได้8 1กับ4
แปดอะไรเก้า
เออ9หนูไปนับยังไงได้9โอเค
สี่
แล้วอันนี้ก็ลืมทำได้ยังไง
ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดแปด เก้า
เอาปากกาอีกเอา
เก้า
โอเคเรียบร้อยเก่งมาก โอ้ย